สวัสดีค่ะ พบกับช่องนับดาวโตโยต้าเช่นเคยนะคะ พบกับนับดาวนะคะ แน่นอนว่าดาวต้องนำแคมเปญดีๆมาให้ลูกค้ากันอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ ดาวเอาแคมเปญนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อรถยนต์รุ่น สี่ ประตูตัวมิด Prerunner นะคะ ได้ทุกเกรดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะคะ หรือว่าเกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ตัวนี้นะคะ เฉพาะเดือนตุลาคมนะคะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน แปดสิบสี่ งวดนะคะ เขาบอกว่าดอกเบี้ยนี้นะคะ เจอกันได้เฉพาะที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ เงื่อนไขเป็นยังไงนะคะ ก็คือลูกค้าต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน แปดสิบสี่ งวดเลยทีเดียวนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเอา สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยจุกๆกันไปเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ดาวก็เอาตัว สี่ ประตูรีโว่ตัวมิดมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อตัวมิดนะคะ จะได้สเปคไหนกันไปบ้างนะคะ ตัวนี้ที่อยู่นี่ก็คือตัวรีโว่ตัวมิดเกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะอ่ะตัวรีโว่ตัวนี้นะคะอย่างที่ทราบกันมานะคะว่าตั้งแต่วันที่ สาม เดือนสิงหาคมเราได้มีการเปลี่ยนหน้าให้เป็นหน้ามินิรอคโค่นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยนะคะมีความเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยถ้าลูกค้าซื้อไปนะคะ ได้รับรีโว่ตัวมิดหน้าหล่อๆอย่างนี้เลยนะคะ มาสไตล์สีดำนะคะ เข้มๆนะคะ ข้างบนนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ หน้า สอง หลัง สี่ นะคะ พร้อมกล้องถอยหลังมีเส้นกะระยะชัดเจนนะคะ อันนี้นะคะดาวเอารถตัวเปล่าเบื้องต้นมาให้ลูกค้าดูนะคะ ส่วนรายการของแถมประกันภัยพื้นฐานนะคะ เรามีแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะอ่ะเรามาดูกันด้านข้างดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าในรุ่นของตัวมิดนี้นะคะ ก็จะมาเป็นซุ้มล้อ ซุ้มล้อก็มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในสไตล์ Rocco นะคะ ล้อเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็น two-tone นะคะ สีดำปัดดำเงานะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นโครเมียมนะคะ แต่ไม่พับเก็บไฟฟ้านะคะ ในส่วนของชายบันไดนะคะ ชายบันไดก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ มือจับเป็นโครเมียม เป็นกุญแจบิดนะคะ อ่า แล้วก็ด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นด้านท้ายเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มือจับฝาท้ายโครเมียมนะคะ พร้อมกล้องถอยหลังนะคะ ที่มีเส้นแบ่งชัดเจนนะคะกันชนท้ายเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะทำให้เวลาถอยจอดนะคะ มีความแม่นยำและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในกันนะคะว่าสเปคเขาจะเป็นยังไงนะคะ มาดูในส่วนของข้างในกันนะคะ ข้างใน Revo ตัวมิดนะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้เนาะภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เบาะเลื่อนไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายคุ้มมากเลยนะคะ เบาะเลื่อนไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็น multifunction นะคะ หน้าจอนะคะเป็นขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ พร้อมมีระบบ T-Connect ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น Eco Mode Power Mode นะคะ แอร์ก็ยังเป็นแอร์ธรรมดาอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมด้วยเกียร์แบบขั้นบันไดในสไตล์ของ Toyota นะคะ สนใจเป็นเจ้าของรถ Revo นะคะ พร้อมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน แปดสิบสี่ งวดนะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ จะบอกว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ ได้กับลูกค้าทุกเงื่อนไขเลยนะคะ ทั้งลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้าต่างค่ายหรือว่าลูกค้าเก่าโตโยต้าได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่มีแบ่งแยกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะลากันกับคลิปนี้ไปก่อน คลิปหน้ามีอะไรมาให้ลูกค้าดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ